Jesus being God, he is God, he has always been God.
คือพระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงมีสภาพความเป็นพระเจ้า และพระองค์ก็เป็นพระเจ้าตลอดมา
But when it came time to give up his glory for the sheer purpose of redeeming mankind, he did not hold on to his position.
แต่เมื่อถึงเวลาที่พระองค์จำเป็นจะต้องสละชีวิตหรือว่าเกียรติยศต่างๆของพระองค์เพื่อจะไถ่มนุษย์พระองค์เองเนี่ยก็ไม่เคยลังเลใจเลย
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we hope that you're doing well today.
เราก็หวังว่าคุณสบายดีนะครับ
So if you're ready, we'll get into the Word of God.
ตอนนี้ถ้าคุณพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันเลย
Well, our topic this week is why God became man.
หัวข้อเทศนาของเราในสัปดาห์นี้คือทำไมพระเจ้าถึงต้องมาเกิดเป็นมนุษย์
We're talking about how Jesus, the Son of God, became one hundred percent man for the purpose of redeeming mankind.
เราก็ได้พูดถึงว่าพระเยซูซึ่งพระองค์เองทรงเป็นพระเจ้าพระองค์มาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็มีสภาพในการเป็นมนุษย์อย่างเต็มตัวเลยเพื่อที่จะไถ่มนุษย์ทุกคน
And we've been showing you that this is a very fundamental belief of the Christian faith.
และเราเองก็ได้เปิดเผยให้คุณเห็นว่าตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานความเชื่อที่สำคัญมากๆของ คริสเตียน
We need to understand the uniqueness of Jesus' birth
เราจำเป็นจะต้องเข้าใจถึงความพิเศษมากๆของการบังเกิดของพระเยซูคริสต์
and how Jesus cannot be compared to any other man, even famous people born in this world.
เราไม่สามารถจะเอาการบังเกิดของพระเยซูคริสต์ไปเปรียบเทียบกับมนุษย์คนไหนบนโลกใบนี้ได้ต่อให้เขาจะเป็นบุคคลที่สำคัญในโลกนี้ก็ตาม
And, uh, you know, we do celebrate the birthdays of very important, famous people who have contributed positive things to our world.
เราเองก็มักจะฉลองหรือว่าร่วมยินดีกับวันเกิดของบุคคลสำคัญที่เขาได้ทำสิ่งดีๆในโลกนี้
You know, for example, they can be, uh, founding fathers of nations,
เขาอาจจะเป็นบิดาผู้ก่อตั้งประเทศใดประเทศหนึ่ง
might, might be scientists, artists, and, and people from all kinds of fields.
อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นศิลปินหรือว่าผู้คนใดๆก็ตามในอาชีพต่างๆ
You know, we celebrate them, we celebrate their birth because they contributed good things to our world.
เราอาจจะฉลองร่วมยินดีกับการเกิดมาของเขาเพราะว่าเขาเองก็ได้สร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้
You know, but Jesus cannot be <laughs> compared to these people.
แต่เราไม่สามารถจะเอาพระเยซูไปเปรียบเทียบกับบุคคลเหล่านั้น ได้
The birth of Jesus cannot be compared to anyone's birth in this world.
การบังเกิดของพระเยซูก็ไม่สามารถจะเปรียบเทียบได้กับการเกิดมาของมนุษย์คนใดบนโลกใบนี้
That's why I said Jesus' birth is unique.
การบังเกิดของพระเยซูจึงเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ
Why? Because he's the Son of God. He's God who came in human form, in human body.
เพราะพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์มีสภาพความเป็นพระเจ้าเต็มตัวแต่พระองค์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์เต็มตัวเหมือนกัน
So we're studying from the scriptures why he had to become man. What, why was it necessary?
เราก็ได้ศึกษาจากพระคัมภีร์ด้วยกันว่า ทำไมพระองค์จำเป็นจะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ด้วย
And, uh, you know, we've been reading scriptures about how Jesus truly became man. He was not pretending to be a man.
เราก็ได้อ่านจากในข้อพระคัมภีร์กันไปแล้วว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นมนุษย์เต็มตัวจริงๆ พระองค์ไม่ได้แกล้งที่จะเป็นมนุษย์
Uh, let's go back and read that verse w- we were reading yesterday from John four six.
อยากจะให้เราย้อนกลับไปอ่านในข้อพระคัมภีร์ยอห์นบทที่สี่ข้อหกซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ที่เราก็อ่านกันไปแล้วเมื่อวาน นี้
It says, now Jacob's well was there. Jesus, therefore, being wearied from his journey, sat thus by the well. It was about the sixth hour.
บ่อน้ำของยาโคบอยู่ที่นั่น พระเยซูทรงดำเนินทางมาเหน็ดเหนื่อย จึงประทับลงที่ข้างบ่อนั้น เป็นเวลาประมาณเที่ยง
Think about this. Jesus truly left his glory in heaven when he became fully man here in the earth.
ลองคิดดูสิว่าพระเยซูยอมทิ้งสภาพความเป็นพระเจ้าสง่าราศีเกียรติยศต่างๆของพระองค์ในฐานะของพระเจ้ามาเกิดเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้
He experienced tiredness like we all do.
พระองค์เองก็ต้องรู้สึกมีความเหน็ดเหนื่อยเหมือนกันกับที่เรารู้สึก
He experienced hunger and thirst.
พระองค์เองก็รู้สึกทั้งหิวทั้งกระหาย
And so Jesus, this is another proof that Jesus truly became man.
ตรงนี้ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าพระเยซูเป็นมนุษย์เต็มตัวจริงๆ
Now, again and again, we're seeing from the scriptures how much he loves us, how much he gave up to redeem us.
แล้วเราก็เห็นจากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ว่าพระองค์รักเราแล้วก็ยอมเสียสละเพื่อเรามากขนาดไหนในการที่จะไถ่เรา
And, uh, so let's read another scripture.
อยากจะให้เราได้อ่านจากในอีกข้อพระคัมภีร์หนึ่ง
In Philippians chapter two, verses five to eight.
ในฟิลิปปีบทที่สองข้อห้าถึงข้อแปด
Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus,
ท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์
who being in the form of God did not consider, consider it robbery to be equal with God,
ผู้ทรงสภาพของพระเจ้าแต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ต้องยึดถือ
but made himself of no reputation, taking the form of a bondservant and coming in the likeness of man.
แต่ได้กลับทรงสละและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์
And being found in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross.
และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้ว พระองค์ก็ทรงถ่อมพระองค์ลงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งความมรณาที่ กางเขน
You know, think about instances where famous people or high position people sit down with us and express humility.
ลองนึกดูถึงบุคคลสำคัญสำคัญที่เขามีชื่อเสียงโด่งดังอ่ะ แล้วเขามานั่งทานอาหารกับเรา เราก็รู้สึกว่าเราชื่นชมเขามาก
You know, uh, we, we feel so good, we feel so happy, appreciative of, of those experiences.
เราก็อาจจะรู้สึกดีใจรู้สึกชื่นชมเขาว่าโอ้เขาเป็นคนที่มีความถ่อมใจ
But think about this here.
God becomes like one of us.
แต่ตรงนี้อยากจะให้เราได้ลองคิดดูดีๆว่าพระเจ้าเนี่ยได้กลายมาเป็นมนุษย์ที่เหมือนกันกับเรา
Notice what the scripture here says.
ให้เราดูในข้อพระคัมภีร์นี้ได้บอกว่า
That Jesus being God, he is God, he has always been God.
คือพระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงมีสภาพความเป็นพระเจ้าและพระองค์ก็เป็นพระเจ้าตลอดมา
But when it came time to give up his glory for the sheer purpose of redeeming mankind, he did not hold on to his position.
แต่เมื่อถึงเวลาที่พระองค์จำเป็นจะต้องสละชีวิตหรือว่าเกียรติยศต่างๆของพระองค์เพื่อจะไถ่มนุษย์พระองค์เองเนี่ยก็ไม่เคยลังเลใจเลย
Again, this shows his love for us.
ตรงนี้เป็นการเปิดเผยให้เราเห็นความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา
This also shows Jesus' obedience to the Heavenly Father.
เปิดเผยให้เห็นว่าพระเยซูทรงมีความเชื่อฟังต่อพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์
You know, we're not talking about a human being here. We're talking about Jesus, the Son of God.
เราไม่ได้พูดถึงมนุษย์ทั่วไปแต่ตรงนี้เรากำลังพูดถึงพระเยซูซึ่งเป็นพระบุตรของ พระเจ้า
Can you think about God humbling himself?
คุณลองคิดดูถึงว่าพระเจ้าเนี่ยยอมถ่อมพระองค์ลง
If you think deeply about it, that's quite amazing.
ถ้าคุณลองคิดถึงตรงนี้ดีๆคุณจะรู้สึกเลยว่ามันสุดยอดมาก
In verse seven, it says, but made himself of no reputation.
ตรงนี้บอกว่าพระองค์นั้นทรงรับสภาพทาส
You know, think about that. Even, even his birth, he was born in a very humble place.
ลองคิดดูสิว่าแม้แต่การบังเกิดของพระองค์นั้นพระองค์ก็มาบังเกิดในที่ที่มันแบบธรรมดามาก อ่ะ
He was not born in a palace.
พระองค์ไม่ได้เลือกไปเกิดในพระราชวัง
He did not grow up in some big, powerful family.
พระองค์ไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่มี อำนาจ
You know, he came in a very humble way into this world.
พระองค์ก็เข้ามาในโลกนี้ด้วยวิธีที่พระองค์ถ่อมพระองค์ จริงๆ
That's why the scripture here says he made himself of no reputation.
ตรงนี้พระคัมภีร์จึงได้บอกว่าพระองค์ได้ทำให้พระองค์เองเนี่ยไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร เลย
You know, if you look at the life and the ministry of Jesus Christ,
ถ้าคุณดูชีวิตแล้วก็การทำพันธกิจของพระเยซู
think about this. He allowed people to look down on him.
คุณลองคิดดูนะว่าพระองค์ก็ปล่อยให้ผู้คนหรืออนุญาตให้ผู้คนเนี่ยดูถูกพระองค์
He allowed people to insult him.
อนุญาตให้ผู้คนสามารถที่จะดูหมิ่นพระองค์ ได้
I mean, think about it. He is God. I mean, like he can just, you know, blow some air and, and just and get rid of those people.
คือจริงๆพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์แค่เป่าไปออกไปนิดเดียวพระองค์ก็สามารถที่จะทำลายชีวิตผู้คนเหล่านั้นได้
I mean, think about this. He can just, you know, snap his finger and just, and just get rid of these people easily.
คือลองคิดดูเพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์แค่ดีดนิ้วพระองค์ก็สามารถที่จะขจัดผู้คนเหล่านี้ออกไป ก็ได้
You know, but he allowed himself to be humiliated.
แต่พระองค์เองก็อนุญาตให้คนอื่นเนี่ยมีโอกาสที่จะดูถูกเหยียดหยาม พระองค์
He, he endured all those things. Why? So that he can go to the cross and die for our sins?
พระองค์ยอมอดทนในสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่ออะไรหรอ เพื่อที่ว่าพระองค์จะได้สละชีวิตของพระองค์เป็นค่าไถ่บาปให้เราที่บนกางเขนนั้น
You know, because he loves us so much,
เป็นเพราะพระองค์ทรงรักเรามากจริง ๆ
he did not care about his reputation when he came here as a man.
เมื่อพระองค์จะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อยู่บนโลกนี้ พระองค์ก็ไม่ได้สนใจเรื่องความมีชื่อเสียงใดๆของ พระองค์
In fact, it continues to say here, he took the form of a bond servant.
แล้วตรงนี้เนี่ยก็ได้บอกว่าพระองค์ทรงรับสภาพทาส
You know, God does not need to serve anybody.
พระเจ้าจริงๆไม่จำเป็นต้องมารับใช้ใครก็ได้
He's all wise, he's all powerful, he's the highest.
พระองค์เปี่ยมไปด้วยสติปัญญา พระองค์เปี่ยมไปด้วยฤทธานุภาพ และพระองค์ก็เป็นพระเจ้าผู้สูงสุด
And all the other creatures need to serve him.
จริงๆแล้วการทรงสร้างหรือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดควรจะต้องเป็นผู้ที่รับใช้พระองค์
But think about the humility, the love of Jesus Christ.
แต่ลองคิดถึงความถ่อมใจความรักของพระเยซูที่มีต่อเรา
That he took the form of a bondservant.
คือพระองค์ยอมรับสภาพทาส
He came in a likeness of man.
พระองค์มาถือกำเนิดเป็นมนุษย์
And in he humbled himself and went to the cross to die for us. That is his obedience to his heavenly Father.
พระองค์ยอมถ่อมใจและก็ยอมตายบนกางเขนนั้น พระองค์ยอมเชื่อฟังต่อพระบิดา
Now think about this. Jesus, the Son of God, even went as far as experiencing death for all of us.
พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นพระเจ้าเนี่ยพระองค์ยอมได้รับประสบการณ์กับความตายเพื่อเราทุกคน
Now here in these, uh, verses, we see very clearly
จากในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ที่เราเห็นอย่างชัดเจน
why Jesus had to become a man.
ว่าทำไมพระเยซูจะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ด้วย
You know, this brings us to the next point that we're gonna talk about this week.
และจากจุดนี้ก็จะนำเราไปสู่อีกหัวข้อหนึ่งซึ่งเราอยากจะแบ่งปันกันในสัปดาห์นี้
Jesus became a man to carry our sins upon himself.
พระเยซูยอมรับสภาพความเป็นมนุษย์เพื่อที่จะแบกรับความบาปทั้งหมดของเราไปไว้ที่พระองค์
See, if he came as God,
เพราะถ้าพระองค์มาในฐานะเป็นพระเจ้า
man's sin cannot be put on God.
ความบาปของมนุษย์ไม่สามารถที่จะถูกถ่ายเทไปที่พระเจ้าได้
That's why he had to become a man so that he can take the sins of the world upon himself.
นี่คือเหตุผลที่พระองค์ยอมมาเป็นมนุษย์เพื่อที่พระองค์จะได้รับเอาความบาปของทุกคนในโลกนี้ไปไว้ที่พระองค์เองได้
Let's read, um, First Peter two twenty-four.
อยากจะให้เราอ่านในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสี่
And we'll stay in this verse for a while.
แล้วเราก็จะอยู่ในข้อนี้ดูความหมายจากข้อนี้ด้วยกันสักพักหนึ่ง
In First Peter two twenty-four, it says,
ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อยี่สิบสี่ได้บอกว่า
Who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes we were healed.
พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปได้ และดำเนินชีวิตตามคลองธรรม ด้วยบาดแผลของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หาย
See, the scripture is very specific here that he bore our sins In his own body.
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดเอาไว้อย่างเจาะจงเลยว่าพระองค์ได้รับแบกบาปของเราไว้ที่พระกายของพระองค์
See, this is the reason why he had to come in a human form and have a human body, flesh and blood.
และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมพระองค์จำเป็นจะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ที่มีเลือดมีเนื้อเหมือนเรา
But he is sinless, without the sin nature of Adam in his spirit.
แต่ความเป็นมนุษย์ของพระองค์นั้นพระองค์ปราศจากความบาป พระองค์ไม่มีความบาปของอาดัมที่ถ่ายทอดเข้ามาในวิญญาณของพระองค์เลย
But his body is a human body, just like our body.
แต่ร่างกายของพระองค์ก็ยังมีความเป็นมนุษย์ที่ไม่แตกต่างจากเรา
That's why he qualified to be the perfect sacrifice for the redemption of mankind.
พระองค์จึงมีคุณสมบัติเพียบพร้อมทุกอย่างที่จะเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคนได้
So, brothers and sisters, I hope that this is, for some of you, this may be a good reminder of this doctrine.
ผมก็หวังว่าสำหรับคุณบางคนการแบ่งปันตรงนี้อาจจะเป็นการย้ำกับคุณอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับหลักคำสอนของพระคัมภีร์
And for some of you, particularly new believers, this might be something that you have not learned before.
แต่สำหรับคุณบางคนซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งจะเป็นผู้เชื่อใหม่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลย ก็ได้
You know, yes, Jesus came as a man,
ใช่พระเยซูมาเกิดเป็นมนุษย์
but he's not a man.
แต่พระองค์ก็ไม่ใช่มนุษย์
He's the Son of God who became man for a short period of time to bear the sins of the world upon himself.
พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและพระองค์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์อยู่เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นเพื่อที่พระองค์จะได้แบกรับเอาความบาปของคนทั้งโลกไปไว้ที่พระองค์ได้
And I want you to know today
แล้ววันนี้ผมเองก็อยากจะให้คุณได้รู้ว่า
that Jesus is the only perfect sacrifice for the redemption of mankind.
พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้กับมนุษย์ทุกคนเพียงเครื่องบูชาเดียวเท่านั้น
You know, let's celebrate the love of Jesus today.
วันนี้อยากจะให้เราฉลองขอบคุณสำหรับความรักของพระเยซูด้วยกัน
Let's think about his love for us,
ให้คิดถึงความรักที่พระองค์ทรงรัก เรา
that he was willing to give up all his glory to come as a bondservant, to serve us and to die for us on the cross.
ที่พระองค์เองได้ยอมสละความเป็นพระเจ้าศักดิ์ศรีเกียรติยศทั้งหมดของพระองค์มาเกิดเป็นมนุษย์มารับสภาพความเป็นทาสและพระองค์เองก็ยอมถูกตรึงตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่เรา
He is our Savior, our Redeemer.
พระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่พระผู้ช่วยให้รอดของเรา
Well, we hope that today you will see the blessings of God in all areas of your life.
วันนี้เราก็หวังว่าคุณจะได้เห็นพระพรของพระเจ้าเกิดขึ้นในทุกๆด้านของชีวิตคุณ
We'll see you again tomorrow. God bless you.
และพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ